ท่าน
อยู่บนหลังคาบ้านค่ะดังเช่นในรูปค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
วันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีกับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับ ภาพนี้นี่ได้อนุญาตหรือยัง
ท่านประธานครับคือจริงๆผมไม่ได้อยากลุกขึ้นประท้วงนะฮะ แต่ว่าการที่ท่านประธานนะครับเบรกเขากลางตรงนี้ แล้วในการตรวจสไลด์เนี่ยเป็นอำนาจของท่านประธานอยู่แล้ว ถ้าจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็ควรจะไปทำหลังจากที่เขาอภิปรายไปแล้ว
ครับขอบคุณท่านโลมครับ คือเจ้าหน้าที่ได้ส่งเอกสารมาให้ผมนะครับ แล้วบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่เขาเพิ่งส่งมาตกลงว่ายังไงครับ ก็ถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ได้พิจารณาเสร็จแล้วนะครับก็ยินดีนะครับเชิญเลยครับ เอาสไลด์ขึ้นต่อเลยครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธานดิฉันคิดว่ารูปเมื่อสักครู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีสวมใส่เสื้อสีแดงปาร์ตี้อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลไม่มีอะไรน่าจะเสียหายนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าอายค่ะเพราะการเป็นนักโทษเทวดาอยู่ชั้นสิบสี่เป็นเรื่องที่น่าอายกว่าเยอะค่ะ